สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ ยูทูบมือใหม่และก็มือเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพโมบายของรถนะครับ รถจักรยานยนต์ ความสูงประมาณ 2 นิ้วนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทำให้เหมือนของจริงนะครับ เหมือนกับเท่าตัวรถจักรยานยนต์ของเดิมๆเลยครับ เพื่อนๆที่มือใหม่หัดถ่าย หรือว่าพี่ๆมือเก่าเก๋าเกมแล้วนะครับ มีข้อแนะนำอะไรก็แนะนำผมได้นะครับ ควรปรับสี ปรับมุมกล้อง หรือว่ายังไงก็แนะนำได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ติดตามรับชม ฝากผลงานผมด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่มีข้อแนะนำหรือข้อเสนอก็ฝากใต้คอมเมนต์ด้วยครับผม เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่หัดถ่ายเหมือนกันครับผม จะพยายามใช้เครื่องมือเท่าที่ตัวเองมีอยู่นะครับผม จะพยายามถ่ายทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็ติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เก่งๆแล้วนะครับ ข้อไหนที่ผมผิดพลาดหรือว่าอย่างไรก็ตามก็ขอฝากเนื้อฝากตัวช่วยแนะนำชี้หนทางให้ผมด้วยนะครับ <laughs> สำหรับการวางมุมภาพ ปรับมุมกล้อง หรือแนะนำการเล่นกล้องเล่นอย่างไร แสง สีควรปรับอยู่มุมไหน หรือว่าอย่างไรก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสไปทานอาหารอยู่อำเภอใกล้เคียงนะครับ ไปเจอทางร้านเขาจัดร้านสวยงามครับ มีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะเลยครับ พอดีผมมองไปเห็นมุมตรงโต๊ะที่ตัวเองนั่งทานอาหารอยู่ครับ ก็เห็นมีรูปโมบายของรถจักรยานยนต์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเสมอมาครับ ขอบคุณมากครับ